สำหรับเกมในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตามแผนครับ ตามแผนที่เราวางไว้ แล้วก็ เราได้ analysis เขาไปด้วยครับ ตอนก่อนนัดจริงเราก็เลยรู้จักจุดอ่อนของเขาแล้วก็พื้นที่ที่เขาเปิดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่น้องน้องทำได้ดีครับ น้อง ทำสิ่งที่เราบอกแล้วก็สิ่งที่เรา แก้เขาได้ดีครับ ตามแผนที่วางไว้ครับสำหรับของ โรงเรียนพิทยาประดิษฐ์นะครับ ก็คือสำหรับนัดแรก เราถือว่าอยู่สายที่แข็งนะครับ อยู่กับคริสเตียนกับสวนนนท์ครับ แต่เราก็ชนะคริสเตียนได้ ชนะสวนนนท์ได้ แล้วมาเจอ พันท้ายพันท้ายเขาก็ดีครับ แต่ น้องๆชุดนี้เล่นเล่นด้วยกันมานานครับเล่นด้วยกันมานานแล้วก็ซ้อมซ้อมด้วยกันมานาน มันก็เลยดู เข้ากันดีครับ บางคน เป็นชุดที่ผสม 17 กับ 18 ปีครับ ปีที่แล้วก็ไปชิงกับอัสสัม 16 ปีกอครับ ปีที่แล้วก็คือชุดเดียวกันใช่ครับ แล้วก็ พอเราก็ มีอุปสรรคก็คือมันตรงกับเยาวชนครับ ได้แบ่งเป็นบางแมตช์มา 14 คน บางแมตช์มา 15 คนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยมีอุปสรรคบ้างครับ แต่ น้องๆก็ทำได้ดีครับ ทำได้ดีจนได้แชมป์นะครับ ขอบคุณก่อนนะครับ ขอบคุณแฟนบอลที่ตามเชียร์โรงเรียนพิทยาบัณฑิตนะครับ แล้วก็ อยากให้แฟนบอลตามเชียร์ต่อไปครับ ในกรมพละกอปีหน้าครับ แล้วก็ เอาถ้วยกับ หนองบัวลำพูได้แล้วครับแล้วรอชมปีหน้าอีกครับ จะพยายามครับ จะเอาแชมป์ไม่ได้ครับ